And it's Adama Traore. That looks a decent ball. Now, can he find a... Can he put it away? He has done it! And so clear.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ kaling วันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าอามองโรรียองเต้นะครับนักเตะที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพชรในตมค่าพลังแม่งโคตรสวยนะครับสำหรับตัวนี้แต่ไปดูจริงๆว่าจะโหดขนาดไหนครับสำหรับอามองโรรียองเต้นะครับ โรรียองเต้ร่างนี้นะเล่นให้สัญชาติฝรั่งเศสนะครับสูงอยู่ที่177เซนติเมตรอายุ25นะครับผม ถนัดเท้าขวานะครับน้ำหนัก79นะครับผมมันได้สไตล์ goal poacher นะครับสามารถเล่นหน้าเป้าหน้าต่ำเอ้ยไม่ใช่สามารถเล่นหน้าเป้าปีกซ้ายปีกขวาปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวากูงงมากมึงเล่นหน้าต่ำไม่ได้แต่มึงเล่นปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวาได้มึงน่าจะมีความเร็วนะครับค่าพลัง overall อยู่ที่93นะครับ boost แล้ว97อันนี้ boost โค้ด88นะจ๊ะค่าพลังเกมรุก81ส่วนตัวถ้าเป็น goal poacher ถือว่าน้อยไปหน่อยนะสำหรับค่าพลังเกมรุกมี ball control 85นะครับ dribbling 90นะครับการไปกับบอล81เลยนะส่งสั้น72ถือว่ากลางๆสำหรับกองหน้ามันส่งไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับส่งยาว78จบสกอร์88เลยนะดูค่าพลังจบสกอร์เลยลูกตั้งเตะ88ลูกโค้ง85ถือว่าแจ่มนะสำหรับนักเตะที่แบบกูไม่รู้ว่าชื่อมันชื่อใครมันคือใครอะไรเงี้ย speed อยู่ที่89เลยนะดู speed ดิ speed ต้น95ดูดิความเร็ว kicking power 92อีกอะดูค่าพลังแม่งแจ่มนะแต่แบบค่าพลังเกมรุกมันน้อยไปหน่อยอาจจะหาช่องได้ไม่ค่อยดีนะครับความแข็งแกร่ง73ดูดิเฮ้ย balance 92เฮ้ยค่าพลังมึงโกงชัดๆเลย stamina 82นะครับซ้าย2เท้าได้ medium นะอาจจะใช้ได้แค่เท้าที่ถนัดนั้นก็คือเท้าขวานะจ๊ะ มาดู skill บ้างครับมี skill สับขาหลอกครับ skill chop ครับ long range curler ครับไม่มี long เอ้ยมี long range shooting ด้วยมี cutback shot ครับมี dribbling shot ครับมี first time shot แล้วก็ pinpoint crossing กองหน้ามี pinpoint crossing แปลกๆนะ มี skill ยิงจุดโทษแล้วก็ track back นะส่วนตัวไม่ค่อยชอบกองหน้าที่มี track back นะมันจะลงมาต่ำเป็นบางจังหวะนะครับมาช่วยเกมรับนะก็เดี๋ยวไปลองดูไฮไลท์กันดีกว่าครับว่ากองหน้าตัวนี้นะครับที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพชรในตมนะครับมันจะโหดขนาดไหนสำหรับอามองรียองเต้จะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า มาเริ่มการรีวิวตัวนี้ครับกองหน้านะครับ Laurienté นะครับไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าครับมาช็อตแรกก็ส่องไกลไปเลยครับผมว่าเป็นตัวที่ได้มามันอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับไม่ได้โกงมากนะแต่ว่าค่าพลังมันสวยมากๆเลยนะผมบอกเลยว่าเป็นกองหน้าที่เป็นตัวที่ผมไม่รู้จักแต่ว่ารู้สึกว่าค่าพลังแกโอเคใช้ได้นะเป็นตัวที่เล่นได้นะครับไม่ได้แย่ขนาดที่จะแบบว่า เล่นไม่ได้เลยนะครับเป็นกองหน้าที่รู้สึกว่า ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งแล้วกันอาจจะไม่ได้โกงเท่าแบบดีเท่าเป้อะไรอย่างเงี้ยเอ็มบัปเป้ไม่ได้ดีเท่าวินิซิอุสจูเนียร์ฮาแลนด์อะไรขนาดนี้นะแต่ว่าส่วนตัวผมว่าใช้ได้เลยครับเป็นค่าพลังที่โอเคนะแกเป็นตัวที่ หาช่องอาจจะไม่ค่อยดีมากนะแต่การจบสกอร์การไปกับบอลการส่งอะไรอย่างเงี้ยถือว่าแจ่มอยู่นะครับสำหรับ Laurienté ตัวนี้นะ เนี่ย จังหวะสับหลอกแล้วก็ เอียงปั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ดีอยู่นะครับส่วนตัวผมว่าใครที่เปิดได้ลองเอาเก็บไว้ใช้ก็ได้นะครับเอาไว้เล่นกับเพื่อนหรือว่าอีเวนต์ต่างๆนะ เป็นตัวหนึ่งที่ ผมว่าใช้งานได้นะไม่ได้เป็นแบบตัวเปิดมาได้เกลือต้องขายทิ้งอะไรขนาดนั้นนะครับเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าถ้าผมเบื่อๆคงจะเอาได้หยิบมาเล่นอยู่นะ <laughs> แต่ลูกชิปนี่ไม่ต้องฝันถึงครับคืองงมากหลุดมานี่ชิปคือที่ออกนอกโลกนะ เนี่ยจังหวะการเอียงซัดครับลูกนี้เต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ ใส่สกอร์ครับลูกนี้ซัดแบบเต็มข้อล่อเต็มแข้งไปครับรออะไรผมบอกเลย เอียงมาสับไปหนึ่งรอบแล้วก็ปั่นครับโอ้โห การจบสกอร์แกนะ จบสกอร์อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างที่ดีนะสำหรับผมนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลย แต่ข้อเสียคือแบบบางจังหวะมันหาช่องแปลกๆอ่ะไม่เข้าใจว่ามันหาช่องอะไรของมันนะแต่พอแบบ อาจจะแบบยังไม่คุ้นชินมือหรือเปล่านะครับแต่พอเล่นจริงๆการจบสกอร์การอะไรนี่ทำได้ดีอยู่นะสำหรับ Laurienté ตัวนี้นะครับ ไปจ้าไปจ้าไปว่าไงเอียงว่าไง การไปกับบอลอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับ ข้อเสียอาจจะเป็นลูกกลางอากาศนะที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะนี่ การกลับตัวการอะไรของแกมันทำได้ดีมากๆนะครับมันอาจจะไม่ได้คล่องแบบ คล่องเท่าเอ็มบัปเป้หรือว่าโกงอะไรขนาดนั้นนะแต่ส่วนตัวผมว่ารู้ดีนะรู้สึกว่าดีนะ ไป ยิงโอ้โหนี่คือลูกดวงชัดๆเลย สุดจัด Laurienté ตัวนี้ ไฮไลท์นี่คือแจ่มครับ มาจ้ะ มาดักได้ลูกนี้ว่าไงซัดครับเต็มคอล่อเต็มแข้งไป แนวท่าดีใจปั่นๆด้วยนะ แกมีท่าดีใจปั่นๆด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้ท่าดีใจปั่นๆมานะ ไปแล้วจ้ะจ่ายมาแต่ติด โอ้โหเรียบร้อยรออะไรล่ะครับผมทุกคน เป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเก็บไว้นะครับผมอย่าเพิ่งขายนะเอาไว้เล่นพวกอีเวนต์หรือว่าเอาไว้เล่นกับเพื่อนก็ยังได้นะตัวนี้แบบบางตัวมันเหมาะกับการขายจริงๆนะในเพจหรือแต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่า ค่าพลังมันสวยนะคือมันทำได้แบบ หลายแบบอะเป็นกองหน้าที่รู้สึกว่าค่าพลังโอเคสำหรับ no name แบบที่ผมไม่รู้จักนะครับ นี่ดูโอ้โหจังหวะมาฉลับมาเพื่อนหม่งตั้งมาบอลดันฉลับมาเข้าทางแกก็จับครับผมเดี๋ยวเราไปตัดเกรด Laurienté เดี๋ยวว่าตัวนี้จะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนสำหรับผมครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับอามองรียองเต้ส่วนตัวเล่นได้ครับไม่ได้โกงไม่ได้เวอร์ไม่ได้เป็นเพชรในตมขนาดนั้นนะเป็นตัวกลางๆนะครับลงไปทั้งหมด10เกมซัดไป9ประตูกับ1แอสซิสต์นะส่วนตัวถือว่าในเกณฑ์ดีอาจจะไอ้ทุกคนทำไมพี่ยิงเยอะจังมันอยู่ใน rank ที่แบบไม่ได้แบบเข้มข้นขนาดนั้นนะมันอยู่ประมาณ D7 D8 นะอาจจะมีบางจังหวะแบบมันเล่นแบบอาจจะไม่ได้เจอแบบ rank ที่เข้มข้นเขาบางคนอาจมาเล่นเก็บอีเวนต์เก็บอะไรมากกว่าแทนที่จะแบบจริงจังกับ rank นะครับมันอยู่ใน rank ที่ประมาณนี้ก็เลยซัดประตูได้ง่ายนะส่วนตัวข้อเสียนะครับก็คือหาช่องนั่นเองนะครับสำหรับกองหน้าตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีจังหวะเวอร์ๆบางจังหวะไม่รับบอลนะครับผมแล้วก็ ผมรู้สึกว่าจบสกอร์ดีนะแล้วก็มีจังหวะที่แบบว่าลูกฟลุกก็มีนะสำหรับตัวนี้นะก็จะมีข้อเสียตรงค่าพลังความแข็งแกร่งนะด้วยความมันตัวใหญ่นะสำหรับผมมันตัวใหญ่นะสูงต้อง177นะแต่มันรู้สึกว่าบางจังหวะมันยัง ลูกโหม่งกลางอากาศก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเป็นการตัวโหม่งเหินๆมากกว่านะขอตัดเกรดแล้วกันอยู่ในเกณฑ์ที่ประมาณ6เต็ม10นะครับเพชรหรือตมผมให้กลมค่อนข้างที่จะมาเป็นตมนะเพราะว่าน่าจะไม่มีใครใช้กองหน้าที่หาช่องไม่ดีนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่ามึงเป็น goal poacher มึงควรที่จะหาช่องดีแบบเป็นตัวที่แบบพร้อมที่จะหาพื้นที่ว่างหาตำแหน่งที่จะให้ตัวเองจบสกอร์ได้อะไรประมาณนี้มากกว่านะครับสำหรับผมก็เลยให้เกรดประมาณนี้นะใครที่จะลองเล่นหรือว่าลองใช้ลองคอมเมนต์มาดูนะครับมีความรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะครับสำหรับกองหน้าตัวนี้นะครับกองหน้าที่ชื่อว่าอามองโรริยองเต้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวอามอง โรริยองเต้นะครับใครมีความรู้สึกเหมือนกันลองคอมเมนต์มาดูนะครับหรือว่าใครเปิดได้ลองคอมเมนต์มาดูนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงตัวอะไรอยากให้รีวิวโค้ชอยากให้รีวิวแผนสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ